ทะเล อยากเล่นทะเลแล้ว
อะไรเนอะ
อะไรต้นไม้ต้นใหญ่
เหรอ เอ้ยหินสวยไหนดูซิ หินสวยโชว์ให้เพื่อนดูซิสวยไหม
สวย
สวยไหม
มาจะเห็นตัว
อ่า หินสวยเอาไปเล่นตรงนู้นได้นะตรงทรายได้เลยนะ
เลยเหรอ
เออเอาไปเล่นได้แต่ห้ามเอากลับบ้าน
หัวใจด้วย
ใช่
หัวใจด้วย
โอ้มีใบไม้เป็นรูปหัวใจเหรอ
ใช่
อ๋อ
เจ้าใบไม้หัวใจ
หันมาทางนี้สิ
เจ้าใบไม้เจ้าหัวใจบ๊ายบายเจ้าหัวใจน้อย อ้าวจะได้คือ สวยมาก
ว้าว
ว้าว
ระวังหล่นใส่เท้า
นี่
อืม
น้ำเย็นน่ะ
น้ำเย็นก็ดีแล้ว
อะไรพ่อถอดรองเท้าได้อ่ะ
พ่อผู้ใหญ่พ่อเดินระวังได้แต่หนูต้องป้องกันไว้ก่อนลูก หนูเดินใส่รองเท้าอะไรดีแล้วทะเลสวย หาดสอ ไม่มีคนเล่นสบาย ให้เด็กๆเล่น ไปเล่นที่ร่มไหมลูกตรงนู้นไหมก่อกองทรายตรงนู้นไหมไปไหม ไปลองไป ลองป่ะ เดี๋ยวเข้าปากก็ขมอะเค็มนะ ใช่ใช่มันกินไม่ได้นะ
สีแก้ไม่เอาอ่ะ
ลึก
น้ำเย็นมาก
อ่า
อาเปียวน้ำเย็น
อืม อ่าเด็ดแล้วมั้ง
กลัวมันลึกอ่ะ
ไม่ลึกพออยู่เอาแค่นี้เอาแค่อกยืนแค่ไหนโอเคแค่นี้ แค่นี้พอ พอแล้ว อย่านั่งลองนั่งยองๆนี่อย่าท่วมคอนะ ต้องขึ้นไปข้างบนถึงจะนั่ง ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปตรงนี้หน่อยตรงนี้นั่งตรงนี้
ไอชิกะ
มันลึกไปมันห้ามนั่ง ยืนเอาก็ได้ไม่ต้องนั่ง เข้าใจปะ
เย็นมากเลย
เหรอ ไม่เป็นไร
หมวกลอยไปไกลๆแล้วอ่ะ
ลอยไปไหนละหมูไม่ได้ลอย เข้าปากบอกแล้วอย่าน้ำเข้าปากอย่าพูดเยอะ
ตรงนี้น้ำเย็นมากเลยนะ แม่ น้ำเย็นมาน้ำเย็นแม่ก็มาเร็วไปไหนล่ะ
แม่ไปซื้อข้าวลูก
แม่หนู
แม่ไปซื้อข้าวค่ะ เล่น
เอาจะเข้ามา
เล่นแค่นั้นพอลูกเล่นแค่นี้เอาพ่อนั่งด้วยอ่ะ โอ้โหน้ำเย็นจังเลยน้ำเย็นจังเลย บ้วนออกบ้วนน้ำลายออก ถูกต้อง ปิดปากไว้ไม่เป็นไร อย่าสาดพ่อนะมันเป็นกล้องอยู่ลูกเดี๋ยวกล้องเปียก ไหนดิใบไม้อะไรไหนมีหินอะไรสวยๆที่ลองหาหินสิ ลองหาหินหรือหาปลาหมึกสิมีไหมมีเป็นปลาหมึกโอ้หินอะไรเนี่ย หินอะไรเนี่ยโอ้โห เม็ดนี้สวยนะ
ไม่ได้สวย
เม็ดนี้สวยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมลวดลายดูหนูดูลวดลายมันนี่ เห็นไหมครับ
นี่
เอ
นี่อ่ะ
อสวยค่ะไหนดูสินี่อันนี้อะไรนี่อะไร
สวยสวยอ่ะ
ลองดูสิลองดูสิ นี่เห็นไหมสวยไหมอันนี้ก็สวยนี่เฌวานี่อันนี้
สวยก็สวย
สวยสวย
ยังแกมันเดิมยัง
นี่ดูลายลวดลายมันสิสวยไหม
จริงด้วยจริงด้วยสวย
นั่งตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมอย่าลงลึกเดี๋ยวน้ำโดนเข้าปากอีกเดี๋ยวเถอะ
เอาเข้าหู
เกือบเข้ามาเข้ามา เห็นไหมเหมือนใบโพเลยหิน
ให้เขาโบสวย โห
นั่ง
บูไว้สิ ชอบ ไอโบเห็นตุ๊ดตุ๊ดไอโบชินตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไอโบฮัลโหล
ว่าขึ้นมาเวลาขึ้นมาระวังเข้าน้ำเข้าตาปาก ตื้อดูทะเล
นี่ก้อนหินเมื่อกี้สวยใช่ไหม
ทะเลนี่มีเราสองคนเลยเนี่ยไม่มีคนอื่นเลยเนี่ยเห็นนะ
ใช่ ใช่ใช่
ชิลไหม
ดูมากถ้าไม่มี เศษแก้วอีกแล้ว
ใบไม้ปะ ไม่ใช่อันนั้นใบไม้ลูก
เศษแก้ว
ไม่ใช่อันนี้ใบไม้ของต้นอะไรเนี่ยต้นอะไรไม่รู้พ่อไม่รู้จักแต่มันเป็นไม้แล้วมีผักบุ้งทะเล
ต้นมีเก่า
ต้นบิ๊กเต่าอะไร
ไม่ใช่ต้นไม่กี่
อะไร
ต้นอเมริกา ลอยไป
คลื่นซัดโยกใหญ่
ลอย
คลื่นมาจากไหนเนี่ยอย่าสาดนะ
อันนี้กระทงหนู
อ๋อลอยกระทงโอเคลอยกระทง แมวไปแล้วไปแล้ว
ลายกระทงหนู
นู่นดูเมฆสวยไหมนู่น สวยไหมเมฆสีขาว เบิ่มเลย
จะฝนตกแล้วอ่ะ
ไม่ตกค่ะถ้าเมฆสีดำนะถึงจะตกค่ะ
สวยไหม
สวยค่ะให้เพื่อนๆดูเห็นค่ะ
เห็นไหม
ให้เพื่อนๆดู เฌวาพามาเที่ยวหาดสอ
ไฮโซนะคะทุกคน ไฮโซนะใครอยากมาเที่ยว ก็ตามมาชมมาได้เลย
ค่ะเป็นหาดส่วนตัวดีจังเลย
ถ้าคนอื่นที่ไม่รู้จักเดี๋ยวเราก็รู้จักแหละ
เรามาวันธรรมดาด้วย
ใช่ใช่ใช่มันธรรมดาไม่มีคนอยู่เลย
ใช่
ธรรมดาเขาไปเที่ยวกัน นี่สวยไหมเออ
โอ้ ชวนนักแข่งจู้สวยหินแต่ละอันมันมีลวดลายไม่เหมือนกันมันจะสวยทุกก้อน
แต่ว่าภาษาจะก็ทิ้ง
ใช่ อ่า
ไปสองคน
อืม
จะเฮ้ยจะ
ลงไปเดี๋ยวลึกเข้า น้ำเข้าปากมันจะเค็มอันนี้เป็นหินไอ
มีรวดเร็ว
โอเค
มีเลือด เจอปะการัง
อืม
เจอปะการัง
ไหนดูสิ ปะการังโอ้โหหินปะการัง
ไม่ใช่หินปะการังปะการัง
หล่นแล้วเหรอ
นี่ไง ปะการังมา ลอยลอยกระทงของชวนมันจมได้นะ ถ้าช่วยมันตกก็ ลอยลอยกระทงลอยกระทงนั่นแหละ พอตรงนี้ลึกอ่ะ
พอแล้วแค่นั้นว่า
นี่
อืม อืม ระวังนะ
เฮ้ย ทุกคนเรามีอะไรอยู่ตรงเท้าเราเฮ้ยเราปวดฉี่อ่ะ